ประเทศไทยได้ก้าวสู่สังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์ เนื่องจากมีประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไป เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันมีอัตราที่สูงถึง20%ของประชากรทั้งหมด หรือสูงถึง 13 ล้านคน และนอกจากนี้ ประชากรในประเทศยังมีแนวโน้มที่จะอายุยืนขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึง 100 ปี เห็นได้จากข้อมูลของกรมการปกครอง ที่ระบุว่าประเทศไทยมีผู้สูงอายุเกิน 100 ปี สูงถึง 37,172 คน ปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้เป็นผลจากความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีการแพทย์ ซึ่งเพิ่มศักยภาพด้านการรักษาโรคต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น แต่ก็มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น ธนาคารทิสโก้ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านที่ปรึกษาการเงิน เล็งเห็นว่าคนไทยจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนแผนการเงินเพื่อการเกษียณ เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้ชีวิตหลังเกษียณที่มีคุณภาพตลอดช่วงอายุ จึงได้ผสานกับพันธมิตรทั้งในกลุ่ม Financial และกลุ่ม Non-Financial เพื่อยกระดับคำแนะนำการวางแผนเกษียณให้มีศักยภาพยิ่งขึ้น ทั้งในด้านการเงิน สุขภาพ ที่อยู่อาศัย ธนาคารทิสโก้จะมุ่งมั่นกับการเป็น Your Trusted Financial Advisor เพื่อคุณ